กินข้าวครับ อาหารเช้าข้าวเช้า นะครับทานข้าวได้กันครับ ทอดปลาทูซุปดอกขี้เหล็กแกงเห็ดแจ่วน้ำพริกข้าวเหนียว เมนูเยอะแยะนะครับทานข้าวเช้าด้วยกันครับ ข้าวเช้ามีประโยชน์ต้องกินข้าวเช้า ทุกคนต้องกินข้าวเช้านะครับ
ก่อนไปหยังจัง